สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เพิ่งฟื้นเมื่อวานใช้ร่างหนักไปหน่อย ขอต้อนรับเข้าสู่ปูนัทลัดทุ่ง อี พี ใหม่นี้นะคะ วันนี้นัทจะพยายามทำกรงไก่ให้เสร็จแต่มีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ส่วนครูมาลีไม่รู้ตื่นหรือยัง <laughs> เพราะว่าวันนี้นางได้พักเนาะ ก็เดี๋ยว ถ้าเขาไปไหนก็จะขอเขาถ่ายวิดีโอส่งมาอัปเดตให้แฟนๆได้ดูกันนะ ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วไปทำกรงไก่กันดีกว่า ตัง ตังหนูไม่แบ่งน้องเลยเนี่ยอู้น้องนอนตัวผอม น้องนอนตัวผอมมากแล้ว ตังไม่แบ่งน้องเลยลูกนะระวังติดคอ โอ้โห ไม่ให้จริงๆ หิวปะ ผอมลูก ทอรี่ ทอรี่ผอม อยากกินไหมไปขอพี่ตังกินบ้างอะ โอ้โห กินใหญ่เลยวะ ตัง ตังหิวมาจากไหน ฮะ ติดคอเคี้ยวบ้างนี่กินอะ
ทำอะไรคะ หั่นผักเหรอ
จ้า
วันนี้ไม่ได้เกลี่ยรองพื้นเหรอคะ รองพื้นเป็นเส้นๆเลย อันนี้ลูกๆก็ปลุกทั้งหลาย <laughs> พี่จิ๊ดลิดจิ๊ดลิดไปไหนมาลูก ฮะ เฟิร์น
ไปเราเข้าไปในกรงไก่กันดีกว่า ดึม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  ผู้นำ ไปได้ ทอรี่เป็นหมาผ่าสายพันธุ์ที่ดุร้ายมากนะคะ มีความดุร้ายมาก ดุร้ายมากนะคะ ความโหดร้ายของมันคือจะชอบหากินขี้ไก่ค่ะ ไม่ได้กินไก่นะคะ กินขี้ไก่ ฉะนั้นมันก็จะโหดร้ายกับเรามากเวลามันไปเล่นกับเรานะคะ ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาสู่ กรงไก่ที่เราทำค้างกันไว้ก็อากาศดี แดดแรงลมดีนะคะ ก็พี่นัทก็จะมาทำกรงไก่ต่อ วันนี้ก็จะเหลือแค่ตีโครงข้างบนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวยิงยิงแม็กลมอะเอามายิงมุ้งลวดยิงตะแกรงติด ก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่ไม่รู้ว่าขั้นตอนการแบ่งคอกที่พื้นข้างล่างเนี่ยค่ะ จะได้ทำหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อกว่าจะตื่นนะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวนะต้องไปทำอันนู้นทำช่วยป้าแจะแพ็คของส่งก่อน สามโมงครึ่ง เสร็จแล้วก็ต้องไปบ้านกลับไปบ้านปูนะคะ ไม่รู้ว่านี่มีความสังหรณ์ว่า เอ๊ะ กองปอมที่บ้านจะล้นหรือเปล่า กลัวน้ำหมดปลาตาย เดี๋ยววันนี้ต้องรีบกลับไปเร็วหน่อยค่ะ ไปติดตามดูกันว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
สำหรับวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดของเรา เราก็ส่วนมากจะอยู่บนที่นอนนะคะ ออกไปกินข้าว แล้วกลับมาอยู่ที่นอน แล้วตอนนี้ก็ดูวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียของผู้ชายอยู่นะคะ เราได้เซตแรกไปแล้ว วันนี้มีน้องๆไปไหว้พระแต่เราไม่ได้ไปเพราะเราตื่นสาย เราก็เลยได้นอนดูวอลเลย์นะคะ อ๋อลืมเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปูนัทลัดทุ่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราต้องพักผ่อนและซ้อมนะคะ เดี๋ยวไปดูวอลเลย์ต่อก่อนนะคะ ตอนนี้สองหนึ่งแล้วจ้า แล้วก็จบได้สามหนึ่งมาเลยนะ
ได้ขึงมุ้งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะขึ้นแผ่นกันสาดฝั่งนู้น แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาขึงตรงนี้ต่อทำตรงนี้ต่อ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าถึงจะได้ใส่ตัวตะแกรงเพราะวันนี้น่าจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องไปแพ็คของส่งแล้ว ร้อนไม่ร้อนดูเอาค่ะ เปลี่ยนเสื้อค่ะ เปียกทั้งตัว <laughs> แต่ก็สนุกดีสนุกดี วันนี้ไม่เสียเลือดนะ
วันนี้เสร็จแล้ว แพ้สามสองก็ไม่เป็นไรเนาะสู้ๆนะทุกคน พรุ่งนี้สู้ใหม่นะ ไม่เป็นไร ทีนี้เราเชียร์วอลเลย์ผู้ชายเสร็จแล้ว เราก็ไปดูแลตัวเองกันนะคะ ด้วยการไปทำกายภาพกันค่ะน่ารักนักกายภาพที่แสนจะใจดีของเรานะคะ พี่ปบอยค่ะ
โอ้โห เอฟ ซี เหนื่อยมากเลย เพราะว่า กว่าจะทำเสร็จ โอ้โห คุณนาย กะของไม่เคยพอนะคะ วันไหนของน้อยทำเยอะ วันไหนของเยอะทำน้อย ทำเติมกันอยู่นะ สนุกสนาน วันนี้เปลี่ยนเสื้อเป็นตัวที่สามนะ เปียกหมด ไม่เหลือ ไปไปรีบไปลูกค้ารอของแล้ว See you at home ช่วงนี้รู้สึกรถเริ่มเยอะขึ้นนะคะ เหมือนแบบพอคลายล็อกดาวน์แล้วก็คนก็เริ่มดูคึกคักคึกคักขึ้นพอสมควรเลย หวังว่ามันจะไปจากเราเร็วๆนะโควิด แต่ถ้ามันไม่ไปก็ขอให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติมากกว่านี้ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าต้องแยกร่างค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำกรงไก่ต่อแล้วก็ช่วยป้าแจะในการที่ คือถ้าให้ป้าแจะทำคนเดียวนู้นน่ะสองทุ่มก็คงยังไม่ได้ส่งของ ตอนนี้คือกำลังขับรถไปบ้านน้องปูนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องมารับแถวบ้านน้องปู แล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งที่สั่งของมา แต่เดี๋ยวนัดรับกันอีกทีหนึ่งก็นัดต้องขอบคุณทุกคนนะที่อุดหนุนสินค้าของสวทั้งหลายนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะ คือ คือติชมกันได้นะว่ามีอะไรอร่อยไม่อร่อยยังไงนะคะ จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไข แต่นัทก็พยายามที่จะพวกเขาเรียกอะไรแพคเกจจิ้งอะไรเงี้ย ก็พยายามจะเออทำให้ให้มันดีหน่อยถึงจะต้องทะเลาะแบบคุณนายแจกเขาบ้าง เพราะว่า <laughs> เขาจะแบบว่าไม่ฉันจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าฝามันหลุดง่ายไง พอฝามันหลุดง่ายเราก็ต้องมาดูว่ามันมีตัวไหนที่ว่าใส่แล้วมันดีมันไม่ค่อยหลุดอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแพ็กเกจอันนี้ก็คือยังไม่ค่อยพอใจนะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะในอนาคตถ้ายังทำกันไหวอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งอีกทีนึงนะคะ ดูดูกันไปก่อนว่าจะทำไหวกันขนาดไหน <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เราทำกายภาพเสร็จแล้ว หายเจ็บ ชั่วคราว <laughs> เดี๋ยวเราไปซ้อมอีกก็อาจจะตึงอีกอะไรอย่างนี้ แต่ต้องขอบคุณน้องปอยนะคะ ที่วันหยุดแต่ก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าต้องมาทำกายภาพให้เรานะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปก่อน บ๊ายบาย
ทอรี่ทำอะไรอ่ะ อ้อนกินอะไร แหมฉันทานข้าวเย็นนะไม่ได้เลยนะ
ต้องขอบคุณนะคะสำหรับอาหารเย็นนะ อร่อยมาก กุ้ยช่ายก็อร่อย แล้วก็ขนมนะคะที่เอามาให้กันนะคะ
สรุปไม่รู้ว่าทุกคนมาซื้อขนมเราหรือเอาขนมมาให้เรากันแน่นะ ต้องขอบคุณมากก็เอ่อขอบคุณแคร่ไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ ไม้กวาด เขาเรียกอะไรไม้กวาดทางมะพร้าว ถ้าใครสนใจอยากซื้อนะ ติดต่อพี่นัทได้ เดี๋ยวพี่นัทให้เบอร์โทรไปจะได้สั่งเพื่อขายได้ทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะ ป่านนี้คนแก่น่าจะเอนหลังสลบเหมือดไปแล้ว <laughs> ดูจะเหนื่อย <laughs> สำหรับวันนี้ นัทและปูนัทลัดทุ่ง แล้วก็น้องลี่ลี่นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาอย่างมีความสุขนะคะ ทำงานอย่างสบายกายสบายใจ ตั้งใจเรียน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย